สเวตเตอร์ฮูดค่ะ ป้ายนกแก้วเหมือนเดิมจ้า สามพัน บาทราคาเดิม ใครรับ พิมพ์มาอะ ว้าว ลายทหาร ซิปสวมรวมกันลูกค้า
เออ
สี่สิบห้ากิโลเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยตัวโดยประมาณนะ
ใช่
อืม อาดิดาสค่ะ มีหัวผ้าให้ลุ้นทุกลูกนะลูกค้าไปลุ้นกันได้เลย ออกมาออกหน่อยบอกไม่ได้เลย ต้องลุ้นนะคะ แต่ผ้าค่อนข้างสะอาดอยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะ ป้ายนี้นะคะ ตัวอะไรวะ เออ ใครรับรีวิวแจ้งได้นะคะ ใครอยากได้ลูกใหม่ก็สั่งได้เลย เอ็น วาย ซี มีสินค้าเยอะเลยลูกค้า รุ่นนี้แบบ
ตัวนั้น
เออ
ตัวนั้น
เออ ตัวนี้อะไรนี่ Quicksilver นี่ ใช่ไหม Quicksilver อืม สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ เสื้อสเวตเตอร์ฮูด นี่เมื่อกี้มันคือตัวอะไรไม่รู้เผื่อใครรู้จัก
เดี๋ยว
Reebok Reebok เออ Reebok มีแบรนด์ให้ลุ้นนะลูกค้า โอ้ย สีสด โอ้ย ไม่น่าล่ะพี่เอ ว่าทำไมมันสีสด ก็มันแบบ มันใหม่แบบนี้เลยลูกค้า ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลยแบรนด์นี้นะคะ นี่ป้ายยังอยู่แบบนี้เลยพี่ใหม่ๆเลย นี่ อุ้ย ผ้า ผ้าสดจริงๆนะคะ ลูกค้าเอาไปขายกันได้เลย ช่วงยิ่งช่วงหน้าหนาวนะคะ ยิ่งขายดีกันเข้าไปใหญ่เลย เอาไปซัก เอาไปรีดเตรียมขายกันได้เลย ไม่ต้องเตรียมหรอก เพราะหลายๆคนขายไปแล้ว หลายๆคนเริ่มขายกันแล้วนะคะ หลายๆคนสั่งกันแบบเยอะมาก ไดมอนด์ ไดมอนด์ตัวนี้ ไดมอนด์ ซิปสวมรวมกันคะแบบคะไซส์ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ ลูกหนึ่ง เอาไปก็ขายได้หมดเลยลูกค้า แบบสวมก็มีแบบแบบสวมหัวแล้วก็แบบ เสื้อเป็นเสื้อคลุมซิปหน้าก็มีนะคะคะกันมาในหนึ่งลูกนะ ที่สำคัญผ้ามันค่อนข้างสะอาดนะคะ ลูกค้า นี่ ไนกี้ค่ะ เมื่อกี้ Adidas อันนี้ ไนกี้นะคะ ใครอยากลุ้นเองสั่งได้เลย ใครไม่อยากลุ้นรับกระสอบรีวิว ได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ฟ็อกค่ะ ฟ็อก ไม่เป็นไร โอ้สีสดดีลูกค้า คือพวกนี้มันมีหลายเกรดนะ เกรดถูกก็มีนะคะ ตัว สองพัน ต้นๆนะ แต่เราไม่ได้ขายนะคะ ลูกค้า เราขายแบบเกรดดีหน่อย อุ้ยอันนี้มี fur ด้วยนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย มี fur เก๋ๆอะ แบรนด์อะไรวะ มีขน fur ด้วย แชมเปี้ยนค่ะ ตัวนี้ใหม่มาก แชมเปี้ยนตัวนี้ นี่นะคะ ผ้าใหม่กริบเลย แชมเปี้ยน มี มีโลโก้อยู่ เออ โอเค อุ้ยสวยมากเลยตัวนี้ สีเขียวมิ้นท์นะคะ โลโก้ปักที่หน้าอกด้วย ขายกันได้ยาวๆเลยพี่ ยันนู่นแหละปีใหม่นะคะ สเวตเตอร์ฮู้ด สามพัน บาทค่ะ ลูกค้า ราคาลูกละ สามพัน บาท ซื้อสิบลูกขึ้นไปลดอีกค่ะ โอ้ย สวยอ่ะ ลูกค้า ใครรับลูกรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้ทุกตัวนะคะ ได้ตามที่เปิดให้ดูนี่เลย นี่เหมือนแชมเปี้ยนเลยนะ ไม่ใช่แชมเปี้ยนหรอ โอ้ยเหมือนแชมเปี้ยนเลย สามพันถ้วน สี่สิบห้าโล ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ ลูกค้าจำนวนตัวนะ ใครอยากได้สินค้ารุ่นนี้สั่งได้ตลอดนะคะ เพราะว่าสต็อกเยอะมาก อุ้ยดู ดูดิ เอาอีกแล้วอ่ะ เนี่ยพี่บางตัวคือยังไม่ได้ใส่แบบเนี้ย ป้ายยังห้อยอยู่เลยอ่ะนะคะ ความแบบ ความใหม่ของเขานะคะ ผ้าค่อนข้างสะอาดจริงๆ อุ๊ยใครวะเนี่ย <laughs> น่ารักดิ สามพันเท่านั้น หุยสีชมพู ลูกค้าบางคนน่ะเขาเอาไปแยกนะแบบ ไปถึงเขาก็คัดเลือกสีหวาน สีพาสเทล แยกขายอีกราคาหนึ่ง น่ารักน่ารัก แชมเปี้ยนอีกแล้ว ถ่ายรูปลงหน้าเฟซโพสต์สวยๆ สีพาสเทลตัวละร้อย ตัวละร้อยห้าสิบ โอ้ สบายค่ะ ต้นทุนสามสิบ สามสิบกว่าบาท หัวผ้าก็ขายอีกราคาหนึ่งนะคะ มารับเองได้เลยค่ะ เข้ามารับที่โกดังเองก็ได้จ้า มีสินค้าเพียบเลยรุ่นนี้นะคะ มีประมาณ สามสี่ร้อย ลูกได้นะคะ ตอนนี้ที่โกดังเข้ามาได้เลยจ้าโอ้ย ทอมมี่ ลูกค้า ดูแขนดิ ตัวนี้ทอมมี่ โอ้ยใครไม่อยากลุ้น เอาลูกรีวิว ใครอยากลุ้นมาซื้อลูกใหม่ได้เลย มีเพียบเลยจ้า ใครซื้อเยอะลดอีกนะ ลูกค้าแบบซื้อแบบเหมาเหมาอ่ะ เพราะว่ามีสินค้าจำนวนเยอะ <laughs> รัดเซล มีทุกไซส์เลยลูกหนึ่งนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดเลย ลูกค้าสั่งได้เลย อุ้ยอันนี้เป็นเหมือนแบบ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอะลายเสือ <coughs> The North Face ค่ะ Big Logo เอาจ้ะ เอาจ้ะใครรับแจ้งมานะจ๊ะ ได้ทุกตัวนะ ไนกี้ไม่เอา สามลูกค่ะ พิงค์ค่ะ ไนกี้ สีพีชตัวนี้น่ารักนะคะ ไนกี้
นี่แล้ว
อืม
ไปไหนไกลขยับนิดเดียวก็ได้
แอโร่พอสเทล <laughs> เฮ้ย ล็อกซี่เป็นขอบนะคะ detail น่ารักเก๋ไก่ลูกค้า นี่อะไรจ๊ะ Star Wars นี่ มีหัวให้ลุ้นนะคะ คันหน้าอีกแล้วนะ ไนกี้อีกแล้วจ้า เออ
อืม นั่นแหละอันนั้นแหละ
<laughs> Pink ตัวนี้ pink นะคะ
แต่ว่าอะไร ตัวนี้
อะไร สามลูกค่ะ พี่เก็บค่ารถได้เลยนะ อืม หนูส่งที่อยู่ให้แล้ว เดี๋ยวโทรหาเขาได้เลย เขารับของอยู่ที่ประตูน้ำ อุ้ย อันนี้อะไรวะนี่ โอ้ย นารูโตะ ลูกค้า อันนี้นารูโตะ นารูโตะ สกรีนแบบสวยๆเลย Under big logo เอาโห Vans big logo จ้า หุย Adidas big อุ้ย ลูกนี้ พี่เอปิดแวนหมดเลย
อ่ะ
ไม่ได้ <laughs> ปิด
ไปติด under อีกอะ
ปิดหมดเลย รับบอลูกค้ารับ รับลูกรับตอนสุดท้าย พี่เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษได้นะคะ ขึ้นก่อน
นี่ก็
เอาวาง โอ้โห ป้ายนกแก้วในตำนานจริงๆ สวยตลอดเปิดไม่เคยผิดหวังเลยย่า อืม ใครจะสั่งสั่งกันเข้ามาได้เลย ป้ายนกแก้วยังมีสินค้าอีกหลายร้อยลูกนะคะ ในสต็อกนะ อืม โอ้ย ล้นแล้ว <laughs> ลูกค้า อันนี้คือจะให้ดูแบบพวกหัว หัวผ้าตัวที่เอาไปทำราคาได้นะคะ แล้วพวกหางพี่ก็ขายได้นะคะ ตัวละห้าสิบหกสิบ พวกหางผ้าก็ขายได้ด้วยนะคะ หัวก็ทำราคาได้ต่างหากนะคะ หลักร้อยอยู่แล้ว big big logo อย่างเงี้ยมีมีไปถึงสามร้อยบาทนะคะ เนี่ย Adidas Big Van Big Under Big นี่ก็ Under Big Logo The North Face Big Logo Tommy แบบนี้ Adidas แบบนี้ แชมเปี้ยนโลโก้ปักที่หน้าอกแบบนี้นะคะแล้วก็แชมเปี้ยนมีโลโก้แชมเปี้ยนแบบนี้ นี่ดูสภาพกริบเลยตัวนี้ อ่ะยังมีไนกี้อีก
ฮะ
อืม
เอาเรื่อง
เออ Star Wars อีก
หยิบ
นารูโตะอีกเอ้า มาลัยเป็นอะไรอ่ะ
เป็นผ้าแล้วอยากนอน
เฮ้ย ตีไม่ เอามานารูโตะอีกโอ้ยเอาวางไว้เลยนารูโตะนี่วางตรง Star Wars นี่ก็ได้เลย เต็มละ เนี่ยพี่เต็มเฟรมเลยนารูโตะนารูแตะเอา <laughs> อาดิดาส อ่ะป้ายวางไป ป้ายนกแก้วในตำนาน เออช่างมันไม่เป็นไรนะอ่ะ ใครจะสั่งแคปหน้าจอ inbox มาเลยพี่ สามพัน บาทใครซื้อสิบลูกขึ้นไปมีราคาลดพิเศษให้นะคะขอบคุณค่ะ